สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เรามีรถเช็คใหม่นะครับเป็น ที เอส เก้าสิบ กองใหญ่ นะครับเช็คสภาพใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะฮะมานำเสนอหนึ่งคันนะครับผม คันนี้เป็นเกียร์แปดคูณสองคันเกียร์อยู่ข้างนะครับ รถคันนี้ก็ฟิตเครื่องยนต์ใหม่ครับลูกสูบแหวนเปลี่ยนใหม่ นะครับ ตีปลอกสูบใหม่ ระบบ วาล์วฝาสูบทำใหม่ครับวาล์วเจเสียทำใหม่หมด นะฮะข้อเหวี่ยง standard นะครับผมรับกันข้อเหวี่ยงเลย standard เลยนะครับจุดนี้ คันหน้าเช็คใหม่ นะครับ อุปกรณ์ติดรถจะได้เป็นใบดันแบบนี้ครับแล้วก็จานเจ็ด นะฮะ ระบบสายไฟใหม่นะครับ อันนี้เราคลิปนี้เรามารีวิวรอบคันให้ชมก่อนนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจะ ทดสอบการทำงานให้ชมนะครับปั๊มเชื้อเพลิงก็เช็คใหม่ด้วยนะครับ นะฮะ สีทำใหม่ นะครับระบบฝาไฮดรอลิกเช็คใหม่หมดนะครับพร้อมรับประกันคุณภาพนะครับผม นะครับจะมืดนิดนึงนะฮะ ตัวรถสวยไม่มีแตกร้าวนะครับ แขนซ้ายฝาปรับเกลียวได้ทั้งสองแถบ นะฮะ แขนลากเดิมๆเลยครับ นี่ครับผม ตัวนี้เดิมเลยนะฮะมีดามเพิ่มความแข็งแรงให้นะครับระบบสายไฟที่เดินใหม่หมด นะครับ นะฮะ คันนี้จะตั้งขายอยู่ แปดแสนห้าหมื่น บาท จะส่งฟรีนะครับและประกันคุณภาพพร้อม นะฮะสนใจก็สามารถรับชมรถได้ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ แปดแสนห้าหมื่น นะครับคันนี้ บิว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ท่านลองขับและขี่ได้เอกสารทะเบียนพร้อมโอนนะครับ <coughs> นี่ครับ สวยๆครับเดี๋ยวพาไปชมอีกคันนะฮะคันคันเดิมๆครับก็มีนะฮะเผื่อท่านใดชอบเดิมๆ ครับ อ่าครับผมคันนี้เป็นคันเดิมๆนะครับสีเดิมๆเครื่องเดิมๆครับผม เผื่อท่านใดสนใจแบบเดิมๆที่พร้อมใช้งานนะครับ คันนี้สีจากห้างเลยไม่เคยทำงานเอ้ยขอโทษนะไม่เคยทำสีเลย รถเสียไรอ้อยแถวๆบ้านนะครับผม นี่ครับ เป็นรถที่ สวยนะฮะ พร้อมใช้งานเหมือนกันนะครับเครื่องดี เกียร์ดีไฮดรอลิกดีนะครับ ยางหลังประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยางหน้าสัก โล้นแล้วครับยางหน้าโล้นแล้วนะฮะ รถสวยไม่มีแตกร้าวครับคันนี้อุปกรณ์ติดรถได้ตามภาพนี้เลยครับด้านหน้าพันสาม นะครับ ตอนนี้เรามีให้เลือกสองคันนะครับสำหรับรุ่น ที เอส เก้าสิบ นะครับ ครับผมยางสวยยางหลังสวยนะฮะ คันนี้ครบแล้วครับอุปกรณ์อยู่ครบเลย นะครับผม กำลังดีนะฮะเคยทำคลิปให้ชมแล้วนะครับสำหรับคันนี้ ดังใช้ได้เลยฮะ ได้ได้สภาพเดิมด้วยนะครับ ราคาเปลี่ยนให้นะฮะราคานี้ เจ็ดแสนสามหมื่น บาท ราคาเราเปลี่ยนให้ นี่ครับ ไฟตาอยู่ครบครบหมดแล้วครับ รถแห้งฮะไม่มีรั่วซึมนะครับผมแห้งเลย เจ้าของดูแลอย่างดีมากนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันไฮดรอลิกเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับ ครับผม คันนี้ เจ็ดแสนสามหมื่น บาท ขาย เจ็ดแสนสามหมื่น บาทนะครับ เดิมจริงๆเดิมยันถ้อยเสียเลยฮะสวย สวยเดิมนะครับคันนี้ นี่ครับ ถ้อยเสียก็เสียเดิมเลยครับ สวยเดิมนะครับผม อาจจะพาไปชมหกสี่คันนะครับรถเพิ่งเช็คเสร็จ อ่ะครับผม พามาหลังบ้านนะครับหลังอู่ หลังบ้านฮะเป็นเป็นบริเวณอู่ซ่อมหลังบ้านนะครับนี่ครับ ตอนนี้เรากำลังเช็คใหม่สองคันนะครับผม นะฮะเดี๋ยวพาชมหกสี่ศูนย์คันนี้ก่อน นะครับคันนี้เป็นหกหกสี่ศูนย์คาน่านิวฮอลแลนด์ครับ นะครับผมเช็คเช็คใหม่นะครับ นะฮะคันนี้ราคาประมาณ เจ็ดแสน กว่าบาท เจ็ดแสนเก้าหมื่น นะครับไม่รวมหาง นะครับผม สนใจคันนี้ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับคันนี้เพิ่งจะเสร็จนะครับยังไม่ได้ ขับออก เทสระบบเลยนะครับผมเพิ่งจะเสร็จวันนี้เดินสายไฟเสร็จวันนี้ครับก็เอามาให้ชมกันเลยครับ คันนี้สีใหม่ยางใหม่เช็คคันหน้าใหม่ นะครับเครื่องยนต์เปลี่ยนแหวนใหม่นะครับคันนี้เปลี่ยนแหวนใหม่ ระบบไฮดรอลิกเช็คใหม่นะครับ สภาพก็ตามรูปนี้เลยครับสวยๆนะครับ เกียร์กลางนะครับเกียร์กลางแปดคูณสองทะเบียนเอกสารเล่มทะเบียนพร้อม นะฮะ สำหรับรถคันนี้หกหกสี่ศูนย์ ท่านใดชอบหกสี่ศูนย์ก็ลองพิจารณาคันนี้ดูนะครับอุปกรณ์ติดรถก็เป็นด้านหน้าผ่านเจ็ดเหมือนกันนะครับของ ซี เอ็ม ที ครับผม นะฮะ แผงค้างอยู่ครบเลยฮะเห็นไหมฮะสวยๆ แบบนี้ครับ ตัวรถสวยไม่มีแตกร้าวนะครับโครงดันสวย เห็นไหมฮะ โครงดันสวยเลยนะครับ ยางเต็มฮะ รายละเอียดยังเนียนครับ น็อตทุกตัวน็อตแท้หมดนะครับใส่ นี่นะฮะ น็อตประกอบก็ใช้น็อตแท้เลยนะครับ แผงตะแกรงอยู่ข้างครบหมดทั้งสองฝั่ง นะครับสนใจดูรถอำเภอกำแพงแสนนครปฐมนะครับ แขนลากแขนแบนนะฮะสวยๆปรับเกลียวได้ทั้งสองฝั่งนะครับ คือใช้งานได้เลยนะฮะ ปรับหมุนปรับตั้งปรับจูนได้หมด นะครับ <coughs> แป๊บเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะครับสวยนะฮะ เครื่องยนต์นะเครื่องยนต์เดิมๆไม่มีเทอร์โบนะฮะ แรง ฝากระโปรงก็สวยนะครับเปิดปิดทรง สวดทรงสวยนะครับ คันนี้ได้หลังคาไฟเบอร์นะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่น คันนี้ราคาไม่รวมหางนะครับ ครับผมเดี๋ยวพาไปชมรถกำลังเช็คสองคันนะครับ ถ่ายยาวเลยนะครับผมแผ่นกล้องมาให้เลย นี่ครับ คันนี้เป็น รถตู้แอร์นะครับเกียร์สิบสอง เช็คร้อยครับ นี่เพิ่งจะเริ่มเช็คนะฮะ เดี๋ยวภายในกลุ่มใหม่ภายในตู้ทำใหม่หมด นะครับยางหลังเดิมๆครับยางหลังประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องฟิตใหม่นะครับคันนี้ส่งเครื่องไปตีปอกอยู่ นะครับ ส่งเครื่องไปตีปอกนะฮะคันหน้าเช็คใหม่หมดนะครับ นะครับผม ตู้แอร์เกียร์สิบสองคูณสิบสองระบบแอร์นี่จะติดติดตั้งใหม่เลยนะครับภายในทำใหม่ตู้แอร์ ภายในตู้ก็จะ กุภายในใหม่แล้วก็ติดตั้งแอร์ใหม่ระบบแอร์ใหม่นะครับ นี่ครับ รถคันนี้นี่ฝุ่นเข้าเครื่องมานะครับเครื่องเลยหลวม ทางร้านเราก็ไปส่งฟิตเลยครับนะฮะแต่ของซื้อเก่านอกมาครับ ดูฮะก็ไม่ถือว่าใช้งานน้อยนะฮะ โครงดันยังสวยเลยนะครับ เห็นไหมฮะไม่มีออกมีดามเลยโครงดัน แต่มาเสียตรงฝุ่นเข้าเครื่อง เครื่องก็เลยหลวมนะครับแล้วก็ส่งไปตีปอกอันนี้ข้อเหวี่ยงนะฮะ standard อ่านี่ครับข้อข้อข้อเหวี่ยงนี้ไม่เป็นรอยนะครับ ก็แล้วเราก็เลยไม่ต้องไปไปเจียเปลี่ยนไซส์นะครับ พวกนี้นะครับถ้าไม่เป็นรอยเป็นร่องก็ใส่ชาร์ปแล้วแน่นดีก็ไม่ต้องไปทำอะไรนะฮะ จะได้เป็นข้อ standard อยู่นะครับผม นี่เป็นอุปกรณ์นะครับนี่ฮะ เดี๋ยวพอเสื้อสูบมาก็จะล้างประกอบเครื่องครับ นี่ครับสำหรับคันนี้ท่านใดสนใจก็โทรคุยโทรสอบถามได้นะครับคันนี้ เกียร์สิบสองคูณสิบสองเสร็จแล้วสวยแน่นอนครับ ยางหน้าใหม่นะครับยางหลังเดิมๆสีใหม่ทั้งคันนะฮะ เครื่องฟิตเลยนะครับเกียร์เช็คใหม่ ไฮดรอลิกเช็คใหม่นะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งศูนย์ครับ รุ่นสามบิวร้อยเหมือนกันครับผม นี่กำลังเข้า พอดีติดช่วงสงกรานต์นะครับวันนี้ช่างหยุด เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเริ่มลงมือ รื้อคันหน้าไปลงกลึงนะครับพอกกลึงใหม่ ทำบาซินบาบูทใหม่นะครับผม ฝาไฮเอสเช็คแล้วนะครับผมถอดออกลงมาเช็ค เดี๋ยวปั๊มข่าวแพ็ควาล์วก็ใส่ของใหม่หมดนะครับ นี่นะฮะ หกหกหนึ่งศูนย์รุ่นสาม สองเพลาคันหน้าคาราโลเกียร์กลางครับ ปั๊มเฮดนะครับ นี่ถอดปั๊มไปเช็คอยู่นะครับผม จะรื้อเครื่องลงนะฮะรื้อเครื่องลงไปบิ้วใหม่ตัวนี้เป็นเกียร์ เกียร์ แป๊บนะครับ เอฟ บี ครับตัวนี้เกียร์ เอฟ บี เอฟ บี เอฟ บี เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะฮะ ผิดที่แค่ตรงสื่อภายในเหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับ สนใจสองคันนี้ก็คุย สอบถามรายละเอียดกับเราได้นะครับผม หรือสนใจคันไหนนะครับ ก็คุยโทรมาคุยมา สอบถามกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ จะไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณสำหรับการกดติดตาม และรับชมครับผม นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ